สวัสดีครับวันนี้ JAN BOY TRUCK&CRANE นะครับ จะพา พี่น้อง ไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูแต่ว่าต้องวิ่งผ่านอำเภอน้ำพองครับ มาที่อำเภอนากลาง วันนี้ผมมีภารกิจส่ง จานหมุนนะครับ ให้กับลูกค้าซึ่งมีปัญหาจานหมุน ชำรุดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ สองข้างทางเนาะ ถนนก็ ค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะครับ จะมีจุดชมวิวหลายๆจุดนะ แต่ว่าไม่ได้พาลงไปดูนะครับ อันนี้เดินทางมาคนเดียวนะครับ เจอกระรอกวิ่งข้างทาง ยังมีสัตว์ป่าอยู่แถวนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ที่ เขา ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีแหล่งน้ำ ขนาดใหญ่นะครับหล่อเลี้ยง สัตว์ป่าแล้วก็พืชพันธุ์ ธัญญาหารนะครับ ในเขตบริเวณนี้ครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็งานก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ อีกประมาณ 60 กิโลเมตรครับถึง อำเภอ นากลางครับ เอาเอกสารมาด้วยนะครับ เพื่อจะ ให้เจ้าหน้าที่ประจำด่านเขาตรวจนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดเนาะก็ต้อง มีใบขออนุญาตจาก ทางบริษัทนะครับ มาเพื่อจะ ขอ เดินทางนะครับ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วแต่ว่าจะไม่แวะกินแถวนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้ผมจะไปกินข้าวกับพ่อที่ จังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็มีร้าน ขายปลา ตามข้างทางนะครับ เป็นปลาที่ชาวบ้านหามาได้นะครับ หามาได้จาก ในเขื่อนน้ำพอง เขื่อนอุบลรัตน์เนาะ มีหลายอย่างครับ นี่เป็นข้างทางนะครับ เป็นทุ่งนา ก็ถือโอกาสไปเยี่ยมพ่อด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า แม่ก็มาเลี้ยงหลาน ที่อยู่โคราชครับ ก็ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะพ่ออายุเยอะแล้ว ก็ยังไปขายของอยู่ครับ ขายของเป็นปกติครับ แต่ว่าลดปริมาณลงเนาะ อายุเยอะแล้ว ยกของหนักไม่ไหวครับ ไม่มีผู้ช่วยด้วยนะครับ ก็เป็นสินค้าโอท็อป ทุ่งนาชาวบ้าน สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็สามารถ ผ่านเส้นทางนี้ได้นะครับ กับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ จังหวัดอุดรนะ แล้วก็ เข้าทางจังหวัดเลย วิ่งเข้าตัดมาทางอำเภอวังสะพุงนะครับ ตัวนี้เป็นโซล่าฟาร์ม โซล่าฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เริ่ม ทำนากันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่อง JAN BOY นะครับ รับชมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะค่อนข้างจะทำหลากหลายคลิปหน่อยนะครับ มีทั้ง ไปเที่ยว กับครอบครัวบ้างนะครับ แล้วก็ มา ช่วงทำงานบ้างนะครับ แล้วก็มี ทำของขายเนาะแม่ทำแหนมทำอะไรมาเนี่ยครับ เส้นนี้ก็มีรถบรรทุกสัญจรก็ค่อนข้าง หนาแน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่า เป็นเส้นทางที่ ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่เขา ควบคุมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ชาวบ้านก็จะไป หาของป่ากัน ยังไงผมก็ขอถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ทางก็ค่อนข้างจะคดเคี้ยวแล้วก็เป็น ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงบ้านมีอะไรที่จะนำเสนออีกก็จะ ถ่ายทำให้พี่น้องชาว YouTube ที่ชื่นชอบ ในการเดินทาง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ